สวัสดีครับ จากบริษัท ESS SYNTECH นะครับ วันนี้จะมาแนะนำเครื่องอ่านบาร์โค้ดตัวหนึ่งนะครับ ยี่ห้อ Cino รุ่น เอ เจ็ดแปดศูนย์ Bluetooth นะครับ เป็นเครื่องอ่านบาร์โค้ดแบบไร้สายนะครับ การเชื่อมต่อเนี่ยจะเป็นบลูทูธนะครับ มันจะมีฐานชาร์จแบบนี้ด้วย วันนี้จะมาให้ดูฟังก์ชันพิเศษอันหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าเป็นฟังก์ชันตรวจสอบบาร์โค้ด ก็คือเช็คบาร์โค้ด โดยเราจะทำเป็น master barcode ไว้นะครับ อันหนึ่ง แล้วก็เอาเครื่องนี้ไปยิง ถ้ายิงบาร์โค้ดอื่นๆ ที่ไม่ตรงกับ master เนี่ย เครื่องจะไม่รับค่า มันจะร้อง error ตึ๊ดๆๆแต่ถ้ายิงบาร์โค้ดเดิมๆเนี่ย มันจะรับค่าได้นะครับ อ่าโอเค เดี๋ยวทำให้ดู โดยวิธีการทำแบบนี้ เราจะมีคู่มือนะครับ เป็นแบบนี้ให้ให้ให้คนใช้งานยิงนะครับ เราก็ยิงเลย ยิงตาม step ไล่ไปเลยครับ มารอสักครู่นะฮะ ปึ๊บ เราก็ยิงไปเลยโปรแกรม อ่ะรอมันเชื่อมต่อก่อน อันนี้จะเป็นการเชื่อมใช้งานครั้งแรก มันจะเชื่อมต่อกับฐานก่อนนะครับ ส่งข้อมูล เวลาส่งข้อมูลมันจะส่งเข้าฐาน อ่ายิงนะครับ โปรแกรม Master Data Setting เลขหนึ่ง Finish แล้วก็จะมีอีกหน้าหนึ่ง Enter Validation Set Scanning นะครับ Register Master Data อ่า แล้วก็ให้เรายิง Master Barcode ได้เลย เราจะเอาอันไหนเป็น Master Barcode เช่นกรณีนี้ ผมเอา Barcode เนี่ย บนดินสอเนี่ย สมมติว่าผมจะผลิตปากกาอันเนี้ยขึ้นมาอีกสักพันอัน แล้วผมต้องมายิงเช็คว่าบาร์โค้ดมันตรงหรือเปล่าเนี่ย ถ้าอันไหนไม่ตรงก็จะยิงไม่ได้ ต้องเป็นบาร์โค้ดนี้เท่านั้นนะ อะไรประมาณนั้นนะ คอนเซ็ปต์ อ่า เสร็จแล้วก็ finish ครับ โอเค แค่นี้ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ เราเดี๋ยวให้ดูข้อมูลนิดนึง <coughs> คือเราสามารถยิงเช็คได้ด้วยนะว่า Master Data ที่เรายิงเนี่ยเป็นเลขอะไร ก็ยิงบาร์โค้ดเนี้ย แล้วก็ดูบนคอมนี่มันจะบอกว่าตอนนี้เป็น Master Data เป็นเลขนี้ แปด แปด ห้า สอง สอง สี่ หก แปด สาม สาม หก เก้า แปด นะ ถ้าผมมายิงบาร์โค้ดอื่นๆนะครับ ที่ไม่ใช่บาร์โค้ดเนี้ยมันจะเป็นแบบนี้ นี่ มันจะ error แบบนี้ แต่ถ้าผมยิงบาร์โค้ดนี้ นี่มันจะยิงได้ แต๊ดแต๊ดแต๊ดเลยนะ ไฟสีเขียว มา โดยข้อมูลที่ยิงเนี่ย อันนี้คือผมยิงเช็คเฉยๆนะครับ แต่บางคนอยากจะได้ข้อมูลด้วยว่ายิงเสร็จแล้วให้ยิงเข้าคอมเนี่ย ก็ยิงฝั่งนี้นะครับ อ่า ยิงนี้ อันนี้คือถ้าผมยิงบาร์โค้ดที่มันตรงเนี่ย มันจะวิ่งเข้าคอมด้วยนะ ให้คนใช้งานเห็น นี่เห็นไหม ก็วิ่งเข้าคอมไปแล้ว เป็นข้อมูล หรือจะยิงแล้วเก็บไว้ในตัวก่อนก็ทำได้เช่นเดียวกันครับ มันจะมีบาร์โค้ดตั้งค่าไว้ให้ยิงแล้วเก็บไว้ในตัวกรณีที่ยิงบาร์โค้ดแล้วมันตรงกันเนี่ยครับ อ่า เวลาคนจะใช้งานจริงๆเนี่ยก็สอบถามมาได้ ผมจะทำให้ดูโดยละเอียดยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างการใช้งานก็คือมันเป็นฟังก์ชัน Master Data นะครับ ซึ่งรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นน่ะไม่น่าไม่เห็นว่ามันทำได้นะครับ มียี่ห้อเนี้ยทำได้นะครับผม ใครสนใจ การใช้งานลักษณะนี้นะครับผมก็ติดต่อได้เลย ESS SYNTECH นะครับ ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง หก หนึ่ง สาม นะครับ ขอบคุณมากครับ